They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าหนในเกมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire กันนะครับผมนะ Free Fire วันนี้ที่ผมจะมาเล่นก็คือ ก็วันนี้ไม่ได้มาเล่นอะไรมากก็คือ มันเป็นคลิปที่ผมดองไว้แล้วผมไม่ได้เปิดหัวคลิปแค่แค่นั้นเองอะผมก็เลยมาอัดคลิปว่าผมไปสุ่มทีมเล่นกับคนอื่นเหมือนเดิมทีมเดิมนั่นแหละคล้ายๆเดิม ก็จะเป็นยังไงก็ไปลองดูกันนะครับผมนะอาจจะไม่ค่อยสนุกหรอกเพราะว่าในคลิปผมไม่ได้ค่อยพูดเพราะว่าเจ็บคออยู่ช่วงนั้นนะครับแต่หลังจากนี้ก็จะพูดในคลิปแล้วแต่ว่ายังไม่มีคลิป Free Fire รอกันไปก่อนนะคุณผู้ชมนี้เป็นคลิปสุดท้ายก่อนโอเค
ฆ่าคนตายได้แล้วกูหนีก่อน
อ๋ออ๋อเธออัน
ว่า
มีคนชุบเว้ย
นี้ไปแล้ว
กูเก่งกูเก่ง
ไม่เมียมันช่วยได้ไง ทุกคนเลย
มีคนชุบ
มันมีสองคนไงเออ
เดี๋ยวพี่ชุบตู้ก็ได้วะ
อืม
กูมีตัวอีกไอ้สัตว์เอ้ย
จุบๆเลยจะตายห่า
ใช้ skill
ข้างหน้า
เลย
ค้นหาและทำลายเลย
มีตัว
มาจากการที จะชุบ
อ่า
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
ไอ้เหี้ยปืน มีตัวหนึ่ง สวย
มันจะเจอคนเหรอ
กูยืมทีกูแล้วกูอุตส่าห์อัพ
เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นคนไหมที่ยิง
อืม ไม่หมายถึงตรงเขาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ยังไม่ถนัดเลยว่าปุ่มอย่าไปพูดเลยฮะ
นะ ฝากกันเลยก็ได้
ทำไม
ฝากคลิปอีกสักรอบหนึ่ง
มาเวอร์
จะไปไหน จะบอกกูกลับไปที่เดิมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ที่กี้กูเห็นคนแถวๆนี้
ไม่ทำไมกูเจอแต่ เอ็ม พี สี่ศูนย์ ปืนลั่นอีกแกกู ว้าวกูกูคันหัวเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนกูเข้าคนตาย
คนไม่ใช่บอท
กูใช่ไหม จะว่ากูตรงๆก็ได้นะ ไม่ว่าอะไร
ไม่อันนี้คนจริง อันนี้คนจริงไม่ใช่บอท
เฮ้ยอะไรวะ
คืออะไรวะ
ไอ้นี่ไง up skill อะไรวะเฮียอะไรวะ
skill ของนา
คืออะไรวะ
เอา
รูโตะ แสงอุษา
ใช่
สมาคมไม่ได้เล่นเกมนานว่ะ
<laughs> คืออะไรวะพร้อมกันเลยนะเคน
แต่เอ้ย พี่อัพปืนเสร็จพี่เลิกเล่นนานเลย
พ่อมึง
บอกมันเงินออกมัน
อะไรวะ
อย่างงงอ่ะคืออะไรวะ
ถ้าไปเก็บมันก็เป็น skill พิเศษอะ
เดี๋ยว เอาเวลสาม
โอ้คุณสังเกตไม่มีใครอยู่ใกล้กูเลยเหรอวะ
โอ้ย
เธออยู่ตรงไหนอะ
นะ
คนอยู่แบบ น้ำชุบดิ
กูอีกแหละ
คนเยอะไหม
รอบนี้เหมือนคนมันจะเยอะนะ
อุ้ยรถลาเอกเลยแต่ไม่เล่นหรอก
มีคนกำลังไปชุบไหม
หมดไปแล้ว
หายูพีไม่เจอเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปชุบ
เอเอนะเพื่อนเขามันจะถึงตู้แล้วเธอ
อ๋อเหรอ แสดงว่าข้างหลังมีคนใช่ไหม
อันนี้ skill ทำอะไรได้วะ หมื่นอะไร
ตู้อยู่ตรงไหนวะ
มันมาชุบตัวเองได้อะมันเปิดตลาดด้วยนะวะ
เอาเจอแล้ว
อันเนี้ยนะ
ทุกคนจะเห็นเรา
อืม ใช่
เปิด
ถ้าเราเก็บของมันนั้นมาแล้ว
อยากได้ฉลามอ่ะ
อ้าวชิบหายแล้วเปิดตาหน้าตัวเองเหรอพี่
ใช่
ใช่แล้ว
อ้าว กดไปแล้วด้วย
มันมันมันทิ้งได้
โชคดีน้อง
แม่แม่ไปเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนอย่างอื่นได้
อ๋อ
แล้วทิ้ง skill อันนั้นมันก็เปลี่ยนได้มันก็ไม่มีตาล่าขึ้น ใช้เข็มชุบก็ได้นะวาเข็มชุบแม่งชุบไปชิบหายเลยไม่กี่วิ
โอ้ นี่นี่มึงจะดูแต่ iPhone สิบห้าจริงดิปอก
ปุ๊บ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 
แล้วสิบสี่หรือสิบห้าเอาดี
สิบห้า
ๆห้าดูก็อ้อมันบอกว่าให้ดูในนั้นไม่ใช่หรอ
อันนี้ตัวกระดาษ
เออนี่ทำอะไรได้
จำไม่ได้แล้วว่า skill นี้ไว้ทำอะไร
นะ
สิบเจ็ดเลย
อ่าได้ยินว่าน้องมันบอกเอาสิบเจ็ดเลย
คือมองเห็น ได้นะ
เอาสิบเจ็ดเลยเป็นไง อ๋อกำลังใจ
สิบเจ็ดจะออกเนี่ยกันยาเนี้ย
งูอย่า support กันอย่างนี้ได้ไหมวะเอ้ย
เจ็ดจะออกกันยาเนี่ย
โอ้ยพอเถอะ
เทพกระดาษไม่รู้อ่ะมันทำอะไรได้บ้างวะ เขาจำไม่เคยได้เลย
ถ้าเกิดในตัวการ์ตูนจำไม่ได้ไอตัวการ์ตูนมันจะเป็นแบบว่า
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
เว้ย
สบายๆหน่อยอะ
โคตรง่วงเลยจ้ะ
เอา เอา อี พี กัน
เออเจอแล้วเนี่ยวงแหวน
มึงลองถามมันดูดิที่กูเล่าให้มึงฟังคลิป ฟูมไฟายเลย
เออป๊อกไปขโมยตังค์
ฟูมไฟายเลยเรื่องตังค์ป๊อก
ป๊อก
ฉันกำลังถูกล่า
เออ
มัน
โอ้
มันเรียกอะ
เอ้ยวาต้องมาแล้วล่ะ
อย่าจัดหาจัดให้
เออ มันบอกว่าไงปิน
ไม่รู้
ตังค์
มันมาแล้วใช่ไหม
ฟูมไฟายอะกูบอก
มันกำลังจะมา
ร้องไห้ เก็บตังค์มา
เอาหามันเลยพี่เราอะกลัว เนี่ยวะ
อะไรวะ
อยู่ข้างบน
เก็บ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ไปไป
ยังไงมันก็เห็นแค่คนเดียว
ไป สีฟ้าอะไรเช็ดโทรศัพท์
มันมาทางนี้แล้ว
มันเช็ดโทรศัพท์
มาแล้วมาแล้ว
มันมาทางนี้แล้ว
มาพี่เอก
ไหนสีฟ้าไหน มันใช้สีชมพู แต่เคสมันเป็นสีฟ้า พี่มึงชอบสีฟ้า
<coughs>
เดี๋ยววิ่งระวังเนี่ย
มึงดูร้านก็เป็นสีฟ้าขนาดนั้น
เอ้ยอย่าเพิ่งหนีดิหนู
อยู่ข้างบนกูนี่
อ่ะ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 
ไม่ได้ร้านนะจริงๆจะยิง
ไอ้
จริงนะ
มันเปิดตาล่ามันล่าทั้งตีเลยนั่นน่ะ
อืมมาอีกแล้วเหรอ
เอาดิพี่
ไม่ถ้ามันเปิดตาล่าคนเดียวมันล่าทั้งตีเราอะ
ไอ้นั่นมันเดินหนีไป
ใช่
ถ้าเราเป็นฝ่ายล่า
แล้ว
เราเป็นคนฆ่ามันนะครับมันจะไล่ไปทีละคนทีละคนเลย
เอ้ยมันบวกกันอยู่
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยตัวอื่นแม่งเล่นกูฮัล
Wipeout.
เอ้า
โหล
เป็นคนละตี้คนละตี้
เอ้า หมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวกูไปชุบก่อน
ไปทุกเลย
กูกำลังไปกูกำลังไปขากู
มึงเหยียบวงตรงนั้น มึงเหยียบวงนี่แหละเดี๋ยวกูก็เกิดนี่เนี่ย
เอาวงเลยเหรอ
เฮ้ยมัน
เออ
สงสารเพื่อน
แสดงว่าหลบหมดที่แล้วอยู่อ่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอ้ยเจ็บมันแล้ว
ช่วยกันยิงอยู่ใช่ไหม
ตายแล้ว
คิดว่า
ล้มแล้วล้มแล้ว
แล้วกูจะเกิดตรงไหนวะ
ก็เกิดตรงมึงนะ
เฮ้ย
เออเดี๋ยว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 
เฮ้ยเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ตายอุ๊บไปทันละ
ตะโขบแม่งค้างโอ้
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
มันอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ไม่อยู่ตรงไหนวะวะ
แป๊บนึง
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
นะไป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 
ไอ้ปืนเฮียนี่แม่ง
กูแต่จะไปช่วยยิงนะเนี่ย
มันไปทางซ้ายแล้วมันไปทางซ้ายต้นไม้ มันกำลังอ้อมอยู่นั่นน่ะ เอาละ
แม่งล่อสะกอกกูหายวับเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ตายเลยครับ
มันมาร์กจุดได้ปะไม่ทันละ
ขอแบบ premium limited นะพี่ edition Pro Max
นะ
สี่โปรแม็ก
ใช้ skill
เออ
ข้างหน้า
อุ้ยอีสัตว์ยิง
ค้นหาและทำลายเลย
ชุบก่อนเว้ย
กูก็กลัวมันเหมือนกันน้องวาง
มันอยู่ข้างในพี่มันอยู่ข้างในมาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ข้างนอก
อุ้ย ค่ะ
โอ้โอ
ใครทักไลน์มา
ยังไง
อ้าวไอปิมอยู่นี่เหรอ
ชุบ
ตายอะปิม
อืมทำไงล่ะ
Kill.
บอกมันดูอะไรก็ไม่รู้
นั่นแหละ
I don't know where we are,
อ๋อ
ไม่
but I'll get us out of here, Kelly.
กูปลุกสะทุ่มกูจะไปอาบ
I promise.
อะไรเนี่ยแอปอะไรเต็มเลยปัดบ้าง
น้ำ กูเข้าลาซาด้าทิ้งไว้ เหี้ย
ชืบ
ไปแล้วอ่ะ
โอ้ตรงนี้ไม่มีปืน
โอ้ไว้เชีย
ไม่มีอะไรเลย
ไหนอิโมจิยังเป็นเหมือนเดิม
โล่งๆ
อ่ะเดี๋ยวโดเนทให้โดเนทให้
โล่งๆ
ให้ตังค์ให้ตังค์ให้ตังค์
ไม่ได้
เก็บไว้ชุบนะเก็บไว้ชุบนะ
เฮ้ย
ไงพี่
โอ้ยพอไม่ต้องชุบแล้วอยากกัน <laughs> ไม่อยากเล่นแล้ว
อยากเกิดไหมพี่
เออจบเก็บ
ไม่อยากเกิด
งั้นดูผมไป
ดูจริงไม่ได้หรอก
ว่า
เอาได้นะพี่ได้หมดนะพี่
เป็นเป็นพี่นะพี่จะชุบ
อย่า ปล่อยให้กูได้สบายใจเถอะ
เป็นพี่พี่จะชุบว่ะพี่จะไม่ปล่อยให้มันตาย
อย่า ไม่ต้องมา
พี่จะไม่ปล่อยให้มันเราเหงา
ใจดีกับกูขนาด ไม่ต้อง ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้กูเกิดหรอก
เฮ้ยว่ามันเหลือแค่สองตัว ว้าชุบมันมา
ได้ ผมวิ่งหาอยู่เนี่ย อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลัง
โอ้ยห่วงเหี้ย
โอ
โอ้เฮ้ยเอ้าไหนวะ
้ ตรงนี้ตรงนี้
พบศัตรูแล้ว
อืม
แต่มันตายไปแล้วปะ
เนี่ยหน้าวานะ
ตายแล้ว
ไหน
โดนเขายิงหัวตายห่าแล้ว
นี่อ่ะ
ขอบคุณนะ
ทีนี้มันเหลือตัวเดียว น่าจะเป็นเพื่อนมัน
ว่าต้องชุบไปนะมา
เออ
เออ
อ้าว
ตายวงใช่ไหมเนี่ย
เกมแล้วสิ ไม่ใช่หนู
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นไงบ้างทุกคนน่าจะสนุกหรือว่าก็ถ้าไม่หนุกก็เดี๋ยวรอดู อี พี ถัดไปได้นะครับพอดีว่ามันเข้าไปเล่นแบบว่าไม่มีไม่มีเสียงแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้พูดนะครับโอเคก็โอเคไม่เป็นไรหรอกวันนี้ก็ต้องประมาณนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวกลับมาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะเจอกัน
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's